มรรคผลนิพพานมีจริงๆถ้าพวกเราชาวพุทธไม่เชื่อว่ามรรคผลนิพพานมีจริงๆเนี่ย เรายังไม่เข้าใจเราห่างไกลนะ ศรัทธาของเรายังคลอนแคลนอยู่ นิพพานไม่ใช่สภาวะในอุดมคติแต่มีจริงๆนิพพานเป็นความสิ้นตัณหาเมื่อไรใจของเราสิ้นตัณหาเราจะรู้จักว่านิพพานคืออะไร ตัณหาคือความทะยานอยากของใจเพราะเราสังเกตดูใจเรา ทะยานอยากตลอดเวลารู้สึกไหมเดี๋ยวอยากโน่นเดี๋ยวอยากนี่ ใจเราจะดิ้นรนตลอดเวลาเลยหาความสุขหาความสงบที่แท้จริงไม่ได้ นะถ้าเข้าใจคำว่านิพพานนิพพานคือความสิ้นตัณหา สิ้นความทะยานอยาก นะสิ้นความปรุงแต่งนะเรียกว่าวิสังขาร สิ้นตัณหาเรียกวิราคะเป็นชื่อของนิพพานทั้งสิ้นนิพพานมีจริงๆไม่ใช่สภาวะในอุดมคตินะที่สร้างขึ้นแบบยูโทเปียเลื่อนลอยนะเป็นสภาวะอุดมคติ พระพุทธเจ้าบอกว่านิพพานมีจริงๆนะ นิพพานเป็นบรมสุข ถ้าใครสัมผัสแล้วจะรู้ว่ามีความสุขมาก นิพพานเนี่ยว่างจากตัวตน ว่างจากความยึดถือในตัวในตนว่างจากกิเลส ว่างจากความทุกข์แต่ไม่ใช่ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแค่ตัวนิพพานแต่ท่านสอนวิธีที่เราจะปฏิบัติ จนเราเข้าถึงนิพพานได้พวกเราอย่าไปวาดภาพนิพพานไว้ห่างไกลนะ บางคนวาดภาพนิพพานไว้ไกลเป็นสภาวะยูโทเปียซึ่งอีกกี่ภพกี่ชาติก็ไปไม่ถึงหรอก เป็นแค่อุบายหลอกของพระพุทธเจ้าหลอกให้คนทำความดีท่านจะไปหลอกทำไมให้คนทำความดี ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นมันเลยดีไปอีกไม่ใช่แค่หลอกให้คนทำความดี ทำความดีนะก็ยังได้รับผลดีแล้วก็ยังอย่าทุกข์แบบคนดีอีก นี่ท่านสอนวิธีที่เราจะ ไปถึงนิพพานได้การที่เราจะไปถึงนิพพานได้นะเราจะต้อง เรียนรู้อะไรเรียนรู้ตัวเอง สิ่งที่เรียกว่าตัวเราเองก็คือกายกับใจ เพราะฉะนั้นการจะไปถึงนิพพานได้นะต้องรู้กายรู้ใจตัวเองเรียนรู้ลงไปว่าจริงๆนั้นกายนี้ใจนี้ของตัวเองจริงๆเป็นยังไง ถ้าเรียนลงมานะจนเห็นความจริงเลยกายนี้ใจนี้เนี่ย เป็นแค่ส่วนหนึ่งของโลก ไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงถ้าเห็นอย่างนี้ได้ใจจะปล่อยวางความยึดถือในกายในใจ เมื่อไม่ยึดถือในกายในใจหรือพ้นจากกายจากใจแล้วจะเห็นนิพพาน ไม่ใช่เรื่องยากนะไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ไม่ใช่ปรัชญา บางคนคิดว่าศาสนาพุทธเป็นปรัชญา หรือบางคนว่าเป็นวิทยาศาสตร์หลวงพ่อไม่เห็นว่าศาสนาพุทธต้องเป็นอะไรเลย ในความเป็นจริงศาสนาพุทธเป็นศาสตร์เพื่อความพ้นทุกข์เท่านั้นเอง ถ้าใครเข้าใจศาสตร์อันนี้ได้ก็ไม่มีความทุกข์แล้ว สามารถมีชีวิตอยู่กับโลกได้อย่างมีความสุขไม่ใช่ว่าต้องหนีโลกไปอยู่ในป่าด้วย อยู่ตรงไหนก็มีความสุขตรงนั้นเลยอย่างพวกเรายังทำมาหากินอยู่เราก็มีความสุขของเราได้ในเพศของฆราวาส แต่ความสุขมันก็เป็นขั้นๆไป ถ้าคนไหนพร้อมมากกว่านั้นนะออกไปเป็นนักบวชเป็นอะไรภาวนา สัมผัสกับความสุขที่ประณีตลึกซึ้งขึ้นไป ตามโอกาสซึ่งแต่ละคนมีอยู่ แต่ว่าไม่ใช่ว่าธรรมะนี่เป็นของพระ ธรรมะเป็นของกลางๆเป็นของทุกคนนั่นแหละ ถ้าเรารู้กายรู้ใจเป็นมีสติรู้กายรู้ใจเป็น วันหนึ่งจิตปล่อยวางความยึดถือในกายในใจ เราจะสัมผัสกับความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย ความสุขที่พูดยังไงก็พูดไม่ถึงนะพูดยังไงก็นึกไม่ออก เมื่อสัมผัสเข้าไปนี่นะน้ำตาร่วงเลยว่าความสุขอย่างนี้ก็มีด้วยหรือ